ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ นักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียน Unit 3 นะคะ หน่วยที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรนั้นเรามาดูกันนะคะนักเรียนดูรูปประโยคที่อยู่ในภาพ Can you play badminton? เขาบอกว่าคุณสามารถเล่นแบดมินตันได้ไหมนะคะดูหัวข้อตรงนี้ You will learn about sport can, can't, should, sound, I เขาบอกว่าในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับกีฬาการใช้ can สามารถแล้วก็ cannot หรือว่า can't ไม่สามารถแล้วก็การออกเสียง I นั่นเองนะคะนักเรียนมาดูข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะ What are the girls doing? เขาถามว่าเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรนะถ้านักเรียนตอบเด็กผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนเราต้องใช้คำว่าอะไรคะ They are ใช่ไหมคะ They are playing badminton เขากำลังเล่นแบดมินตันอยู่นะคะข้อที่ 2 Can they play badminton? อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ พวกเขาสามารถเล่นแบดมินตันได้ไหม ถ้าเขาสามารถเล่นได้เราตอบ yes, they can ถ้าเขาไม่สามารถ no, they cannot หรือ no, they can't นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรายละเอียดต่อๆไปนะคะดูหน้าต่อไปเลยนะคะหน้านี้เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับ บทนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างมาดูข้อ A listen and repeat ฟังแล้วก็อ่านตาม ข้อ B listen and say ฟังและพูด นอกจากนั้นมาดูข้อ C นะคะ Write sentence using can or can't เขียนประโยคที่ใช้คำว่า can แล้วก็ can't ได้นะคะ can คือสามารถ หรือกับไม่สามารถได้ ต่อไปมาดูข้อ D Let's read sports family อ่านเกี่ยวกับกีฬาได้นะคะ Read and write อ่านและเขียนนะคะข้อ F Let's speak. Can you play sport? สามารถใช้ประโยคนี้ถามพูดได้ Can you play sport? คุณสามารถเล่นกีฬาได้ไหมนะคะ ข้อ C read the sport Suda and Marie can play เรื่องราวเกี่ยวกับ สุดาและมารีว่าเขาสามารถเล่นอะไรได้บ้าง ข้อ H Let's practice ทำแบบฝึกหัด walk around and ask your friend แต่ถ้าหากนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนักเรียนจะได้ walk around ก็คือเดินไปรอบๆ แล้วก็ ask your friend ก็ถามเพื่อน แต่ ช่วงนี้สถานการณ์นักเรียนต้อง เรียนหนังสืออยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนก็ ทำเรียนพร้อมกับคุณครูเลย แต่ก็ ในส่วนตรงนี้ walk around and ask your friend เมื่อเวลาเปิดเทอมเปิดเรียนเดี๋ยวนักเรียนค่อยมา ask your friend นะคะ มาถามเพื่อน ครูก็จะทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อ I ว่าไง read and learn อ่านและ เรียนรู้ ข้อ J read and write อ่านและเขียน แล้วก็ rearrange these words into correct sentence ให้เปลี่ยนประโยคให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็การออกเสียง phonetic ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดู คำศัพท์ต่างๆที่อยู่ใน Unit 3 นะคะ ว่ามีคำศัพท์ตัวไหนอะไรกันบ้าง กีฬาอะไรกันบ้างนักเรียนดูนะคะ อ่านออกเสียงตามไปด้วยนะคะ
Basketball. Basketball.
บาสเกตบอลนะคะ คำนี้ volleyball volleyball ทับศัพท์ไปเลยก็คือ volleyball นั่นเองนะคะ แบดมินตัน แบดมินตัน ก็คือกีฬาแบดมินตันนั่นเองนะคะ ฟุตบอล ฟุตบอล กีฬาฟุตบอลนะคะ
Baseball. Baseball.
เบสบอล
Tennis. Tennis.
เทนนิสนะคะ ดูรูปนะคะเขาถามบอกว่า Can you play volleyball? Can you play volleyball เป็นประโยคคำถามโดยการใช้ can can แปลว่าสามารถ ประโยคนี้แปลว่า Can you play volleyball? คุณสามารถเล่นวอลเลย์บอลได้ไหมนะคะ เขาตอบว่ายังไงถาม you ตอบ I yes I can ก็คือตอบรับนั่นเอง yes ฉันสามารถเล่นได้นั่นเองนะคะ ลองครูจะให้คำว่าฟุตบอลนักเรียนแต่งประโยคว่าอย่างไรคะ Can you play football? ครูถามนักเรียนว่าคุณเล่นฟุตบอลได้ไหม ถ้านักเรียนเล่นได้นักเรียนตอบ Yes, I can เยี่ยมมากค่ะ
Can you play volleyball?
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Can you play volleyball?
Yes, I can. Yes, I can.
โอเคค่ะ
Football. Can you play volleyball?
Yes, I can.
ทีนี้นักเรียนลองมาใช้คำว่า can can คือสามารถ ถ้าไม่สามารถเราเติม not หลัง can นะคะ ก็คือ cannot แต่ถ้าเป็นรูปย่อของ cannot ก็คือ can't นี่ can't ย่อมาจาก cannot นั่นเอง เอา not มาไว้ข้างหลัง can ก็แปลว่าไม่สามารถนะคะดูข้อที่1 Repeat after me. I can play basketball. ประโยคนี้แปลว่าฉันสามารถเล่นบาสเกตบอลได้นะคะนักเรียนลองมาทำข้อที่2ซินักเรียนทำได้ไหมคะข้อนี้ตอบว่าอย่างไรคะนักเรียนทำไปด้วยพร้อมกัน I can ใช้ can ถ้าสมมุติเราเล่นได้เราใช้ can ถ้าฉันไม่สามารถเล่นได้ก็ can หรือ can can't หรือ cannot I can't play football ฉันไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้นะคะข้อนี้ I เล่นได้ไหมคะเล่นไม่ได้ I can't play badminton นะคะ อันนี้อยู่ที่ตัวนักเรียนเองนะคะ ว่านักเรียนจะใช้ can't ไม่สามารถหรือใช้คำว่า can สามารถ อันนี้ให้นักเรียนเติมเองนะคะ ไม่ผิดนะคะ บางคนอาจจะเติม can't บางคนอาจจะเติม can นะคะข้อนี้ใครใช้ can ใช้ can หรือ can't ก็ได้ ถ้าฉันสามารถเล่นได้ใช้ can ถ้าฉันไม่สามารถเล่นได้ใช้ can't หรือ cannot นั่นเองนะคะ I can't play tennis นะคะครูตอบว่าฉันไม่สามารถเล่นเทนนิสได้นะคะนักเรียนอาจจะตอบ I can ก็ได้นะคะ I เล่นได้ไหมคะ I can play นี่ลูกอะไรเอ่ย volleyball I can play volleyball ฉันสามารถเล่นวอลเลย์บอลได้ ท้าย I can't play baseball ฉันไม่สามารถเล่นเบสบอลได้นะคะอันนี้อยู่ที่นักเรียนจะใช้ can หรือ can't ก็อยู่ที่ตัวนักเรียนเองนะคะ ถ้าสามารถใช้ can ถ้าไม่สามารถใช้ cannot หรือ can't นั่นเองนะคะ